ตัวนี้เป็นไฟฉายแรงสูงรุ่น X เจ็ดห้า นะครับ รุ่นนี้ใช้ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนนะครับ เขาแถมให้ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ตามต้องการนะครับ ตรงนี้มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับ ใช้สายชาร์จ Type C นะครับ ตัวนี้เขาแถมให้ สามารถปรับให้กระพริบก็ได้ เป็นไฟขอความช่วยเหลือนะครับ วิธีการกดไฟด้านข้างนะครับ เบิ้ลสองครั้งนะครับ กดเบิ้ลสองครั้งนะครับ ไฟติดตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่าง กดด้านข้างอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นความสว่างน้อยลงมานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟสีแดงนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ